กลับเข้ามาค่ะ
ตบมือ ตบมือตบมือให้กับพี่ซีเมื่อกี้ตอนเบรกได้คุยอะไรหลาย
เก่งเนาะ
ๆ อย่าง พอฟังดูแล้วเนี่ย
ใช่
น้องๆหนูๆที่ชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับ อย่าพลาดเลยเพราะว่า มันมีแง่คิดหรือข้อคิดอะไรเยอะมากที่จะทำให้ น้องๆหนูเนี่ยเดินตามพี่ซีได้อย่างแบบ คือก๊อปปี้เขาเลยดีกว่าบอกพูดง่ายๆนะ
อืม อ่า ใช่เพราะว่าชีวิตของทางพี่ซีเองนะคะก็ได้ฟังมาตั้งแต่ต้นแล้วในเรื่องของประวัติส่วนตัวนะคะแต่ว่านะคะการเริ่มต้นในการที่พี่ซีเนี่ยมาจัดตั้งหรือว่าทำ
อ่ะ ใช่ อือฮึ
บริษัท
บริษัทของตัวเองแต่ก่อนหน้านี้ที่ทิพย์ได้ฟังนะคะคือพี่ซีเนี่ยทำธุรกิจเป็นในแนวขายตรงอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เก็บหอมรอมริบนะคะที่เล็กๆที่น้อยๆแล้วจนมาตั้งบริษัทของตัวเองจุดเริ่มต้นของการตั้งบริษัทเดี๋ยวอยากจะให้พี่ซีอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังนิดนึงละกันเผื่อใครหลายคนที่คิดจะกระทำอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆนะคะตอนที่ก่อตั้งบริษัทเนี่ยมันเป็นความบังเอิญมากกว่าค่ะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาคนทำธุรกิจไปสักระยะหนึ่งจะมองเห็นถึงปัญหา
อืม
เรื่องแผนการตลาดเรื่องสินค้าเรื่องที่ว่าแบบบางคนเนี่ยเข้ามาแล้วทำไมเขาไม่ประสบความสำเร็จแต่ทีนี้เราจะทำยังไงอ่ะเราจะดึงดูดคน
อืม
ให้อยู่กับเรานานๆเนี่ยต่อให้สินค้าดีแค่ไหนคนก็อยู่ไม่ได้ถ้าแผนการตลาดไม่เอื้อ
ค่ะ
แผนการตลาดดีแค่ไหนถ้าสินค้ามันไม่ขายตัวเองมันก็ไม่สามารถเดินต่อไปได้
อืม
แต่ทำยังไงล่ะที่ว่าผู้ประกอบการจะมีวิสัยทัศน์ที่คิดว่าวันนี้พี่เป็นผู้ที่ให้ด้วยความจริงใจพี่กล้าพูดได้เต็มปากเพราะพี่เกิดจากเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีอะไร
อืม
นะคะไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้วการศึกษาที่พี่ได้มาพี่ต้องดิ้นรนแบบเลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะมาวันนี้ได้ฉะนั้นพี่บอกว่าในสิ่งที่เหลืออยู่ทุกวันนี้คือกำไรชีวิตแล้วถ้าพี่จะเอาส่วนหนึ่งตรงเนี้ยไปคืนให้กับคนที่เขาทำงานให้เราอะค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่วันนี้มี
ค่ะ อืม
R.N.Progress ได้และมีพี่ได้
อืม
ในระดับนี้
ค่ะ
ถือว่าเงินทุกบาทนั้นคือมาจากผู้บริโภคสินค้าของพี่ทั้งสิ้นพี่อยากฝากขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่แบบเป็นผู้ที่แบบเป็นผู้ให้นะคะเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนให้มานะคะทางบริษัทก็ได้ไปช่วยเหลือสนับสนุนโครงการหลวงอีก3โครงการ
ค่ะ อืม อย่างเช่นโครงการอะไรบ้างคะ
1มูลที่แม่ฟ้าหลวง 2 ภูฟ้าพัฒนา 3 พื้นที่พัฒนาความมั่นคงของจังหวัดน่านซึ่งไร่กาแฟเราอยู่ที่นั่นนะคะเพราะว่าเราจะ
อืม อืม
LKS กับ R.N.Progress ซึ่งเป็นโรงงานและก็ผู้ผลิตจำหน่าย RN Coffee Plus นะคะ
อืม
ได้เอาตรงเนี้ยกลับคืนเข้าไปให้กับคนที่ไม่มีงานทำไม่มีรายได้ตรงนั้นได้ทำงานและรับซื้อเมล็ดกาแฟ
อืม
ด้วย
อืม
ราคาที่ยุติธรรม
อ
นะคะ
คือ
นี่
ืม
เอารายได้ที่ได้มาคือกลับคืนสู่สังคม
คือตรงนี้ สังคมใช่ค่ะ
ดีครับ
อ๋อนะคะ
ค่ะ
ตบมือให้หน่อยได้ไหม
อัน อ่าได้
พี่ชอบ พี่ชอบคนที่แบบว่าชอบช่วยเหลือสังคมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการสร้างภาพนะครับจริงๆแล้วบางคนเนี่ยพอเราพูดว่าตัวเราเองช่วยเหลือสังคมอย่างงู้นอย่างนี้กลับกลายเป็นว่าเราโปรโมตตัวเองเหมือน
ค่ะ อืม อืม
ใช่ค่ะ
กับว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยจิตใจคนที่ช่วยเหลือสังคมเนี่ยกว่าจะคิดว่าจะให้เนี่ยไม่ให้แม้แต่บาทเนี่ยยากนะก่อนที่จะให้อะแ
เออ อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ต่ว่านี่ช่วยเหลือสังคม โดยเฉพาะเป็นโครงการของ
อืม
แม่ฟ้าหลวง
ค่ะ
ใช่
โครงการของ
อีกหลายโครงการอีกสอง
จะ
ค่ะใช่ค่ะ
โครงการด้วยกัน
อืม
ตอนนี้เราจริงๆนะคะปกติเนี่ยตามชุมชนเราก็ช่วยอยู่นะคะ
ค่ะ
อย่าง สมมติว่ามีผู้บริหารเราคนไหนนะคะเขาเป็นอาจารย์หรือเป็นครูอาจารย์อยู่โรงเรียนไหนก็แล้วแต่ที่น้องๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ต้องการความช่วยเหลือเรื่องชุดกีฬาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้อยู่เป็นประจำค่ะ
อ๋อเป็นสปอนเซอร์ให้ว่า
ใช่ค่ะ
อ
งั้นเถอะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่อุ้มผางจังหวัดตากเนี่ยนะ
ืม
ครับ
เราไปรณรงค์ช่วยเด็กเนี่ยนะคะตั้งแต่สมัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะมีใบประกาศรุ่นแรกของที่ทีลอซูนะคะ
โอ้โห
อืม
ตอนนั้นก็รู้สึกว่ายังไม่มีไหลทางเลยนะคะคือถ้าพลาดแล้วตกเหวเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตก
อืม
เออเออเออ
เหวเลยตอนนั้นที่เราไปรุ่นแรกเราก็มีเกิดอุบัติเหตุเหมือนกันนะคะพี่นักข่าวเกิด
อ๋อ อืม
อืม
อุบัติเหตุและทุกวันนี้ยังดามเหล็กอยู่เลย
โอ
นะคะ
อ๋อ้
นะคะอ่ะ
เนี่ยจากการไปช่วยเหลือ
ก็คือ
ค่ะแล้วอย่างนี้บริษัทจัดตั้งมากี่ปีแล้วคะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ตอนนี้นะ 12 ปีค่ะถ้าตุลานี้ไปก็เข้าปีที่13แล้วค่ะ
12 ปี แล้วปีแรกเนี่ยในการเริ่มทำธุรกิจเนี่ยมันยากไหมสำหรับพี่เองเนี่ยมันยากไหมคะ
ค่ะ พี่จะบอกให้เลยนะคะว่า พี่ขายชื่อเสียงพี่10 กว่าปีที่ยังไม่เปิดบริษัทขายมาตลอดแต่วันหนึ่งพอเป็นเจ้าของบริษัทหนูเหมือนต้นหญ้าต้นเล็กๆอะค่ะ
ค่ะ อืม
โดนจากหลายกระแส ถ้าเขาถอนเราขึ้นมาได้
อืม
ต้องรีบถอนเราทิ้ง
อืม
ใบปลิวหน้าตึกพี่จากสื่อจาก ทุกทิศทางที่มาโจมตีด่าในแต่ละวันคนเข้าบริษัทพี่เป็นร้อยร้อยคน
อืม
ไม่ได้เข้ามาทำนะคะ
อืม อืม
ระดับชั้นเป็นอาจารย์ระดับชั้นอยู่ในวงการมาหลายปีฉันยังไม่กล้าเปิดบริษัท
อืม
อืม
คือเขาเอาตรงนี้มาวัด
อืม
แต่ตัวพี่เองคิดว่ามันไม่ใช่ พี่ทำด้วยน้ำตาเนี่ยทุกๆวันคนนี้ก็เดินเข้ามาคนมีรายได้ให้เห็นก็ยังไม่มีคนประสบความสำเร็จก็เห็นก็ไม่มีคนใช้สินค้าแล้วเห็นผลก็ยังไม่มีเป็นอะไรที่พี่ทำยากมากพี่มีกัน5 คนนั่งอยู่ในบริษัท
อืม
อืมรวมพนักงานทั้งหมด
ใช่
อืม
รวมตัวพี่
อ๋อ
อืม
5 คนโดยพื้นที่แค่100 ตาราง
อื
อืม
แค่นั้น
ม ก็ถือว่าเล็กมากนะพี่พงษ์นะ
ตอนนี้อะตอนนี้ยังมี5 คนเพิ่มอีกคนไหมครับผมจะสมัคร
อืม อ่ะ
<laughs> ตอนนี้นะ
ไม่เดี๋ยวนี้คงไม่ใช่ห้าคนแล้ว
อ๋อเหรอแต่จริงๆเนี่ยผมจะบอก
ถ้าคนพี่ต้องปิดไปนานแล้ว
พี่ซีอย่างนี้ว่าถ้าพี่ซีโชคดีที่พี่ซีเป็นเมื่อกี้เปรียบเปรยเป็นต้นหญ้า
เออ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าถ้าพี่ซีเปรียบเปรยเป็นต้นตาลตอนที่สร้างบริษัทพี่ซีล้มไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะว่าต้นหญ้าเนี่ยไม่ว่าจะโดนพายุหรือโดนอะไรมันจะ
อ๋อ
เออ
อ่อนตามมันไม่มีขาดนอกจากจะมีคนที่จะมาขุด
อ่อนตาม อืมอืมอืมหรือว่าดึงอืม
ดายออกไปเพราะฉะนั้น ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะที่พี่ซียืนหยัดมาได้จนถึงทุกวันนี้
ใช่อ่ะ
รู้ไหมคะสิ่งหนึ่งที่พี่คิดเสมอวันใดที่คุณมีรากแก้วแล้วอะ
อือหือ
อืม
นะคะรากแก้วแล้วคุณต้องบำรุงดูแลมันอย่างดีเ
ค่ะ
อืม
อืม
พราะตอนนี้ใครจะถอนคุณก็ถอนยากแล้ว
นั่นคือความคิดของผู้บริหารที่มีต่อลูกทีม
ใช่
ค่ะ
หรือ
ใช่
ใช่
ว่าสมาชิกของทางบริษัทเริ่มแรกในการทำบริษัทมีสมาชิกกี่คน
ตอนแรกเลยมีแค่พี่กับพนักงาน
ก็ห้าคน
5 คน
ห้าคน
ไงน้องทิพย์ห้า
5
ห้า
คน
คน
คนเนี่ยนะ
น้องทิพย์ใช่
หนูต้องคิดว่าการเป็นแม่ทีมเนี่ยไปชวนคน5คนมาแล้วมาเห็นสภาพบริษัทคนเป็นร้อยมันยังทำถูกไหมเราไป
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
อืม
ชวนคนมันไปชวนหนูมา 4-5 คนอ่ะบริษัทคน
อืม
อืมอืม
เยอะยังทำถูกไหมคะ
ใช่
ค่ะ
แต่นี่มาบริษัทอ่ะไม่มีคนเลยหนูอยากทำปะล่ะ
อืมเออใช่มันความเสี่ยงไง
แต่ว่าบางคนถ้า คิดอย่างผมว่าผมทำนะเพราะว่าถ้าไม่มีคนเออก็ดีวันๆได้รับเงินเดือน <laughs> ไม่ต้องทำงาน
มันไม่มีเงินเดือน MLM มันไม่มีเงิน
อ๋อ อ๋อขายตรงเราก็
MLM
เดือน
ต้อง
ขายตรง
ใช่มันไม่มีเงิน
มันต้อง
เออ
เดือนใช่
ตัวเองใช่ไหมมัน
ตัวเอง
แต่
ต้องตัวเองขยัน
ถูกต้อง
พี่เคยค่ะ
ครับ
เคยอยู่กับเจ้านายเก่า
อืม
ตั้งแต่ทาสีออฟฟิศด้วยกัน
อืม
อืม
และพี่ก็ไม่สนใจว่าใครจะทำไม่ทำ
อืม
ค่ะ
เพราะพี่คิดว่าถ้าพี่ทำพี่ได้
อืม
อืม
โน่คิดดี
และพี่ก็มีวันนี้
คิดดี
4ตำแหน่งสุดท้ายที่พี่ดำรงตำแหน่งนะคะบริหารก่อนจะมาเปิดบริษัทพี่เอง
ครับ ครับ
ค่ะอ๋อ
โดยที่พี่ไม่แตะต้ององค์กรเก่าแม้แต่คนเดียวคนเรานะคะถ้าเก่งจริง คุณดีจริง
อืม
คุณไม่ต้องกลัวกับการที่จะเริ่มต้นใหม่
อ่า
อืม
แต่เมื่อเริ่มต้นแล้วพี่บอกน้องพนักงานทุกคนพี่บอกองค์กรของพี่ทุกคนนะคะถ้าหนูไม่ยิ้มหนูเป็นพนักงานพี่ไม่ได้นะ
โอ้
ใช่โอ้ถ้ายิ้มทั้ง
โอ้ยแต่พอดีหนูยิ้มเก่งหนูก็เป็นได้แล้วสิ
<laughs> ใช่ใช่
ถ้ายิ้มทั้งวันมันก็ติงต้องแล้วอะทิพย์เอ้ย
อ่ะ
ก็คือ
ค่ะ
มันไม่ใช่ค่ะคือแบบพี่จะมองว่าอย่างนี้ค่ะลูกค้าเนี่ยพี่เคยมองว่าวันนี้นะคะเรามามองว่าการที่เรารักษาคนเก่าเอาไว้ได้นะคะมันเป็นอะไรที่ดีกว่าเราจะไปสร้างคนใหม่
อ่า
อืม
แต่วันนี้ถ้าเรารักษาคนเก่าไว้คนใหม่ก็จะมาเพิ่ม
อืม
อืม
แต่ถ้าเราดูแลคนการหาคนเนี่ยมันหายากอยู่แล้วแต่ทำยังไงจะรักษาคนให้อยู่กับเราได้ตลอดนี่คือสิ่งสำคัญกว่า
อืม ค่ะ โอ
จริงๆแล้วเป็นการบริการนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
้ ใช
ค่ะใช่
เพราะว่าลูก่ค้าแต่ละคนเนี่ย
ร้อยพ่อพันแม่
อารมณ์ไม่ค่อยบางครั้งก็มาเป็นเฮอริเคนเลยบางครั้งก็ดีบางครั้งแต่ว่า
ใช่ใช่ เออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่เคยผ่านอย่างนี้มาผมเคยผ่านผมเคยเป็น
ใช่
เออ
ตัวแทนแต่ผม
ค่ะ
เออ
จะรู้ในเกี่ยวกับการบริการ
อ๋อ
ลูกค้าคนแรกเนี่ยสำคัญที่สุด
อ่า
ให้เราถึงระดับผู้จัดการหรือว่าระดับถึงหัวก็คือประธานกรรมการ
ใช่ ใช่
อ่า
เราก็ต้องดูแลลูกค้าคนแรกของเราอย่างเสมอต้นเสมอปลายเหมือนกับตอนที่เราเป็นตัวแทนใหม่ๆ
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นอย่างที่
นะ
พี่ซีบอกว่าการบริการ
ค่ะ
ที่ดีเนี่ยมันจะเป็นต่อยอดให้เรา
ค่ะ
อ่าใช่นะคะ
นะครับผม
ลูกค้าด่าเราได้
อืม
อืม
แต่เราไปด่าลูกค้าไม่ได้
ไม่ได้เราจะต้องยิ้มและรับอย่าง
ด่าได้ จริงๆแล้ว
อดทนยิ้ม
เดียว
จริง
สว่างลานจอดรถตีสี่ตีห้าพี่ก็ต้องยิ้ม
ๆด่าได้เพราะออกมาด่าข้างนอกนะ <laughs> ด่าคนเดียวเลยด่ากับต้นไม้เลย
ด่ากับกระจกอะไร
เอา
<laughs>
อย่างเงี้ย
พี่
ระบายไงระบาย
เออ
เคยขอ GMP โรงงาน
ค่ะ
6 เดือนมันก็ยังไม่ผ่านพี่ไปตะโกนดังๆเลยมึงจะรอให้กูเจ๊งก่อนหรือไง
อืม
โอ
ขอโทษนะคะพูด
้
ไม่เป็นไร
ไม่เพราะ
อ่า
คือแบบมันหมดแล้วอ่ะคนก็เริ่มทยอยเดิน
อ่า
เขาเรียกว่าระบายระบาย
หนีจากบริษัท
อ่า
คนก็เดินทยอยหนีจากบริษัทไอ้เราก็แบบเงินที่มีอยู่อ่ะคุณมีภาระเลี้ยงลูก2 คนส่งเรียนบ้านอีก
ยังครับยัง
อืม
<laughs> สมมติ
ผมยังไม่มีลูกผม
เมียน้อยอีก 5 คน
ภาระไม่มี
โอ้
บ้านอีก5 หลังอย่างเงี้ย
แต่
โอ้โหงง
ว่า ข้อแรกพี่เขาอาจจะไม่มีแต่ว่าข้างหลังเขาอาจจะมีอ๋อ
ต้องดูแล ใช่
เยอะเยอะตรงเนี้ยไอ้
คือต้องดูแลทำยังไงอะ
ข้อหลังเนี่ยเยอะมากเลย
โรงงานก็ไม่ผ่านอย.
ค่ะ
ไม่ผ่าน GMP คุณอยู่ได้ยังไงอะสินค้าก็ขายไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นั่งมองหน้ากันวันๆอะแต่บริษัทต้องฟักเงินส่วนตัวออกมาเพื่อจะเลี้ยงคุณ
อ่า อืม อ่า
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เลี้ยงคุณเลี้ยงคุณค่ารถล่ะงวดบ้านล่ะทำยังไงให้คุณอยู่กับเราณวันนั้น
ใช่ ใช่
นั่นหมายความว่าทางบริษัทจะต้องมีค่าใช้จ่ายตลอดเวลานะ
ใช่
ถูกต้องค่ะ
คะ อันนี้คือสิ่งที่พี่ซีเองนะคะก็สู้มาอย่างต่อเนื่องจนถึง
ค่ะ ใช่ใช่
ปีที่ 12 แล้วนะคะ
ค่ะ
และจากปีแรกมีสมาชิกทั้งหมด 5 คน
ค่ะ
รวมไปถึงตัวพี่ซีด้วย
ค่ะ
และจนถึงทุกวันนี้มีสมาชิกกี่คนคะ
เยอะค่ะ <laughs> เยอะมากไม่ออกคำนวณนะ
อืม ไม่เข้าใจเข้า
อ่า
<laughs> เยอะมาก
ใจครับตอนนี้ผมกำลัง
ถ้าไม่เยอะขนาดคงไม่มีเป็นร้อยล้านนะ
ผมกำ
จ้ะ
ลังคิดว่าผมกำลังนั่งฟังวิชาการผมอยากจะไปกลับไปทำงานกับ พี่ซีซะแล้วเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> ยินดีเลย
เอางี้
กำลังนั่งอยู่ว่า
เอางี้
เออ
เออเออ
กำลังคิดนะคะพี่บอกว่าถ้าวันนี้พี่เห็นเซลล์หลายๆคนนะคะที่เดินแบกขายโน่นขายนี่แล้วไปนั่งอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ อืมอืม
อืม
พี่นะพี่บอกวันนี้ถ้าคุณขายกาแฟที่มันเป็นสุขภาพ
อืม
แล้วไม่มีส่วนผสมสารเคมีใดทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วมี4สถาบันหลักของเมืองไทยให้การการันตี
อืม อืม
มีฮาลาลมีอย.มีเรียบร้อย
อืม
นะคะแล้วเป็นกาแฟอีนต่ำ 0.6 ถึง 1.8% ต่อเมล็ด
อืม
1.5% ต่อเมล็ดเรื่องของกาเฟอีนนะคะแต่
อืม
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 ทีนี้พี่บอกว่าคุณกล้าขายกาแฟ1ลังไหม
เออ
กาแฟหนึ่งลัง
คุณจะเอาเงินเท่าไหร่ดีเอาถามว่าขายกาแฟ10ลังได้ไหมมีหนุ่มๆมาจีบ10คนพี่คะ
เออขายยากนะเออ
อืม
ช่วยซื้อกาแฟลังหนึ่งได้ไหม
พี่คะต้องแบบ <laughs> ต้องแบบทำแบบ
พี่ถ้าเป็นอย่างนี้พี่ไม่ซื้อเลย ถ้าเสียงอย่างนี้ไม่ซื้อเลย
ต้องเอาจริงใจ
ไม่
แสดงว่าน้องเมากาแฟมาแน่เลย
ใช่ไหม ต้องเอาจริงใจ
ไม่คือเราเป็นผู้หญิงไง
ใช่ใช่
อืม
การที่เราจะเข้าหาใครถูกต้องพี่คะพี่ซื้อกาแฟเปล่า
อ่อนหวานใช่ไหมหาผู้ชาย
ไม่อะค่ะ ไม่กินกาแฟค่ะ
เออ
แต่มันเป็นอย่างนี้ค่ะการที่จะขายพี่จะบอกทุกคนนะคะ
อืม
คุณไม่ใช่ได้แต่ว่าคุณอยากจะเอาเงินเขามาใส่กระเป๋าเรา
อ่า
ใช่
สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีจรรยาบรรณเลยคุณต้องพูดให้ลูกค้ารู้ว่าสินค้าที่เขาจะซื้อเนี่ยนะคะมันเหมาะยังไงมันจำเป็นไหมที่คุณจะต้องซื้อ
ค่ะ ค่ะ
บางคนซื้อทุกอย่างที่มีไม่จำเป็นใช่ค่ะเรา
มีข้อดีและข้อเสียจริงๆแล้วครับ
เออ
ต้องบอกให้รู้ว่าอันนี้ไม่เหมาะกับคุณนะไม่จำเป็นกับคุณคุณก็ไม่ต้องซื้อเปลืองเงินและไม่มีเหตุผลที่บริษัทให้คุณไปซื้อแล้วก็กลับมาด่าบริษัทนะคะ
ค่ะ อืม
วันนี้นะคะคุณขายกาแฟของ R.N.Progress รวมกำไรแล้วนะตำแหน่งสูงสุดนะ
ครับ
อืม
คุณได้กำไร10,000 กว่าบาทถ้าช่วงบริษัทโปรโมชั่นได้กำไร 20,000 กว่า
โอ้โห
อืม
กับกาแฟ 10ลัง
นะคะ
ครับผมลังเท่าไหร่ครับ
อ่ะ
ลัง 2,760บาท
เอามาหนึ่งลังครับ
โอ้
ฟรีใช่ไหม
อะไรนะครับ
โอเค
นี่จริงๆแล้ว
โอ้โหนี่ขนาดนี่แค่ present
ค่ะ
เออ
ความรู้สึกเรายังบิ้วตามเลยแต่พี่อยากรู้ยังว่าการคุณประสบความสำเร็จเนี่ยมันควบคู่มากับต้องยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
ใช่ อ่า อืม
ณตอนนั้นเวลาล้มลุกคลุกคลานเนี่ยพี่ซีเนี่ยยึดเหนี่ยวอยู่ไหนอย่างน้อง
อืม
อ่า
ทิพย์
อ่า
เครียด
อ่า
อ่ะ
มรสุมเข้า
อ่า
แฟนรถไฟชนกัน
โอ้ย
อืม
ที่เอาไม่มีนะไม่มีโอเคเอาแบบเรื่องงานก็ต้อง
ไม่มีข้อนี้ไม่มีค่ะไม่มี ค่ะ อ่าอ่า
ไปทำบุญ
ค่ะ
อ่า
ไปปฏิบัติธรรมอย่างพี่ซีเนี่ยถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบว่าอย่างที่เคยบอกว่าล้มลุกคลุกคลานมาแล้วเนี่ย
อ่า ค่ะ
มีสิ่งยึดเหนี่ยวหลวงพ่ออะไรยึดเหนี่ยวจิตใจหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใดยึดเหนี่ยวจิตใจบ้าง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ประจำตัวเลยนะคนหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าเขา เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นร้อยที่คือไปไหว้พระเป็นร้อยร้อยวัด
อืม ค่ะ
แต่คนหลายๆคน
ใครบอกพระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์ก็ไปไหว้หมด
ค่ะ
พี่ก็ไปหมดเหมือนกัน
อ่า
ครับ
อ่า
แต่คนหลายๆคนที่ไม่เคย คิดหรืออาจจะมองข้ามไปคือบุพการีที่บ้าน
อ
เนี่ยพระอรืหันต์เลยนะ
มอันนี้จริง
คือพระจะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนขอโทษนะคะเราเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลาเรามีตลอดเวลาแต่พี่เองนะคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วย
ครับ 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 ครับ
ๆอ่า
แต่กราบเท้าคุณแม่ก่อนนอนทุกคืน
ค่ะ
คุณแม่ทิ้งพี่ตั้งแต่2 ขวบกว่าอยู่กับคุณยาย
อืม
พี่ยังไม่เคย
อย่าใช้คำว่าทิ้งครับคุณแม่มีธุระ
ภาระ มีภาระโอเคโอเค
ก็เลยฝากให้ยายเลี้ยง
อ่า
ทิ้งมันแรงไป
แค่
เออ
ก็กำลังจะตบท้ายไงกำลัง
อ๋อ
เออเออ
จะตบท้าย
คุณแม่มีภาระที่จะต้องเลี้ยง
ใจเย็นๆ
อ่า
ก็ใช่
ดูไม่มีเวลาต้องไปทำงาน
เออ
คุณแม่
หาเงิน
แต่บอกให้เลยนะคะว่าทั้งชีวิตที่เป็นวันนี้ได้ทั้งชีวิตที่เป็นลูกสาวคนนี้ได้เป็นเจ้าของบริษัท
เออ
R.N.Progress ได้เป็นพิชาภาทองดียิ่งทุกวันนี้ได้เพราะคุณแม่ถ้าวันนี้ถ้าคุณแม่ไม่เกิดเด็กคนนี้ขึ้นมาหนูก็มีปัญญามานั่งอ้าปากอยู่ตรงนี้
อืม อ
ถูกต้องเลย
ก็คือ
ืม
พี่ นี่คือสิ่
แค่เขาเกิดเรามา
ค่ะ
เราก็ใช้หนี้บุญคุณไม่หมด
งที่ดีมากเลยครับใช่ครับจริงๆแล้วพ่อแม่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม
ไม่อย่าไปน้อยใจท่านอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดอย่าไปอะไรท่านไม่ว่าจะท่านจะทำอะไรกับเรามาอย่างน้อยท่านก็ให้ชีวิตเรามา
ใช่ค่ะ ใช่ ให้ชีวิตเรา
ใช่แล้ว
พอเราประสบ
ใช่
ค่ะ
ความสำเร็จแล้ว เราจะมาคิดว่าเราประสบความสำเร็จด้วยตัวเองไม่ใช่ไม่จริง
ถูก
เออ
ไม่จริงเรื่องนี้ไม่จริง
ต้องถูกต้อง
ใช่ค่ะเพราะว่าสิ่งแรกเลยก็คือผู้ที่มีพระคุณนะคะบุคการีของเราก็คุณพ่อคุณแม่
ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่นะครับผม
ใช่แล้วค่ะนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมกับเรื่องราวของพี่ซีนะคะที่มีทั้งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ว่าจะเป็นทั้งก็คือเป็นในส่วนของครอบครัวแล้วกัน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะใช่
เนาะ
และจริงๆ
ค่ะ
และ
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนี่เป็นสิ่งที่ดีมากก็คือพระอรหันต์ก็คือพ่อกับแม่
ใช่ พ่อกับแม่ใช่ค่ะแต่ว่านะคะในช่วงเบรกหน้าพี่ซีเองนะคะก็ไม่ใช่แค่มีเรื่องของครอบครัวอย่างเดียวที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรือว่าเป็นสิ่งที่พี่ซีนั้นเคารพบูชาอยู่นะคะและก็มีอีกหลายสิ่งเหมือนกันที่วันนี้
ค่ะ
เอามาโชว์วันนี้
พี่ซีนะคะได้นำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ชมกันด้วยค่ะแต่ว่าจะเป็นอะไรต้องติดตามให้ได้เลยนะคะส่วน SMS เดี๋ยวเราก็จะมาตอบให้ในช่วงเบรกหน้าอย่างแน่นอนตอนนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่นึงค่ะ